สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมแนวทางของวันพฤหัสจ้าวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานวันที่สามสิบสำหรับนอยมัดรวมแนวทางเลขเด่นไฮเด่น สี่กับเก้ากันเด่นศูนย์จ้าสำหรับนอยรวม ผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจจ้าสองหกศูนย์ล่างห้าสี่ สำหรับรอบเฉพาะกิจมาแค่เลขเด่นเนาะ บนมาหกศูนย์ชุดกันของเรามีศูนย์แต่ว่าไปบ่ถึงหกศูนย์เนาะมีถึงศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเข้ามาหกศูนย์จะมาแค่เลขเด่นล่างห้าสี่มื้อนี้ขามเลขพี่น้องสี่ห้ามาห้าสี่จ้าขามปุ๊บมาปั๊บเลขพี่น้องนี่สั่งๆเด้มาเด่นสี่จะสำหรับ น้อยรอบเฉพาะกิจเนาะพาดจับคู่พาดไปทางบนทางล่างเลยเนี่ย สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้ะ สามหกหกล่างสองเก้าจ้ะสำหรับสองเก้าล่างพิเศษเข่าเก้าสอง ตัวกลับเน้นๆเลยจ้า เด่นเก้าของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบ ปกติจ้าแปดหนึ่งเก้าล่างสามศูนย์รอบปกติเด้งบนล่างจ้าสามศูนย์เข่า ชุดกันศูนย์สาม ละบนมาแปดหนึ่งเก้าเข่าเก้าหนึ่งจ้า เด้งบนล่างสำหรับรอบปกติเนาะเด่นเก้าของเฮามาจ้าปากกากระจางแหละเนาะ สำหรับน้อยรอบ vip รอบสุดท้ายหกศูนย์ห้าล่างเจ็ดหนึ่งล่างพลาดไปจะเจ็ดหนึ่งสำหรับศูนย์ห้ามาตรงๆจ้ากัน เน้นผิดตัวเนาะ สำหรับตัวเน้นมื้อนี้เน้นได้แค่น้อยรอบพิเศษรอบเดียวเนาะสองเก้าเนาะจ้ะสองเก้าเก้าสองที่เหลือถือว่าแอดจอยเด่นพลาดไปเนาะอ่าสำหรับแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ถือว่าปังเนาะจ้ะพลาดตัวประกบคู่พลาดแค่รอบแรกเฉพาะกิจบนล่างเนาะสิครบสี่น้อยจ้ะถือว่ามาให้สามหน่อย สำหรับสูตรสามตัวมื้อนี้พลาดไปเนาะ สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดตามรุ่นกันต่อจ้าแนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอรุ่นจ้าพี่น้องจ้าจังไดกะรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามเนาะจ้าบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุด ก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะอย่างที่เคยบอกไปตามในคลิปแต่ละคลิปเนาะจ้าฮานอยลงให้สองสูตรมัดรวมกับแยกน้อยมักสูตรใดก็คือตามสูตรนั่นเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้าเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะ สำหรับมื้อนี้น่าสิมีแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรจ้ะมื้อนี้เจอกันสูตรเดิมสูตรหลักจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักมื้อนี้อ่าสำหรับตัวประกบคู่นี่อาจสิย่อลงมาให้อีกเด้อจ้ะแต่ว่าได้เด่นตัวใดแบบใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะอีกสักครู่เดียวจะเจอกันจ้ะอ่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฮานอยมื้อนี้จะขอโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะบ่ว่ากันดีใจแฮงจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่สามสิบฟุกเด้อจ้า สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้า หวยลาวพัฒนาให้เด่นเจ็ดกับศูนย์สำหรับชุดการในการเด่นหกหาพ้นจากหกตัวเข้ามาหาหนึ่งสองแปดเจ็ดสองสรุปให้แบบคร่าวๆเนาะดีใจแฮงจ้ะ อ่าสำหรับ ลาวพัฒนานี่โอ้สองบนสองล่างกันเลยทีเดียวเนาะ หูซึกว่าสิประหยัดตัวเลขคักเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะช่วงนี้วันที่ยี่สิบแปดกับสองบนสองล่างจะสองหาสองแปดวันที่สามสิบเมื่อวานวันพุธ ก็มาสองบนสองล่างอีกเนาะสำหรับสองแปดนี่ก็โตเก่าจะมาเจ็ดสองอีกบนอ่าสำหรับแนวทางของเฮาเจ็ดสองเข่าเต็มๆเลยเนี่ย ตรงๆเน้นๆเลยบ่ต้องกลับ สามตัวบนแปดเจ็ดสองแตกสามตัวตัวจัดเจ็ดสองแปดโอ้โหบ่ตามพลาดคักอีหลีบ่ได้บ่ตามนะ ฮะถือว่าฟุกเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจากก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจะถามบ่อยากพลาดแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่จอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกมื้อทุกวันจะมีหุ้นนี่คือหุ้นหางเสียงหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้า ฮะมื้อนี้รุ่นต่อจ้ะโหหลายแล้วเนาะสำหรับมัดรวมมื้อนี้ให้เด่นสามกับแปด จับคู่เด่นสาม สี่ ห้า สำหรับเด่นแปด เก้า แปด กันเด่นสองจะมีสองสี่ สองห้า สองหกกับสองเจ็ดอยู่มุมสุดท้ายจะสองเจ็ดสามตัวบนจ้า สามแปดสอง คู่สุดท้ายหนึ่งสองห้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับ น้อยมัดรวมมื้อนี้สามตัวบนเน้นหนึ่งสองห้ากับ สองเจ็ดสาม กันสองสี่กับสองห้า แปดเก้าแปดศูนย์ สามห้าสามหก สำหรับรวมนี่คือให้รวมถูกน้อยจากเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละฐานเนาะมักอยู่ในฮานอยรอบใดก็ลองเบิ่งได้เนาะจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆเต็มๆบนล่างสี่น้อยเลยละกันเนาะขอให้สามตัวแตกละกันเนาะตามแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาก็แตกสามตัวโตดลงล็อกพอดีจ้าก็เลยฟุก ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า